ความเข้มแข็งแห่งแม่ทัพ ว่าด้วยความเข้มแข็งห้าประการ และความเลวร้ายแปดประการของผู้นำ อันแม่ทัพจะมีความเข้มแข็งห้า และความเลวร้ายแปด กล่าวคือ มีเกียรติอันสูงส่ง ก็จะสามารถเป็นแบบอย่าง มีความกตัญญูรักพี่น้อง ก็จะมีกิตติศัพท์ มีสัจจะคุณธรรม ก็จะมีมิตรสหาย มีการไตร่ตรองอย่างสุขุม ก็จะยอมรับของมหาชน มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติ ก็จะมีผลงาน นี่คือความเข้มแข็งห้าประการแห่งแม่ทัพ ส่วนมีการวางแผนแต่มิอาจรู้ข้อดีเสีย มีจริยาแต่มิอาจใช้ปราชญ์เมธา ทำการปกครอง แต่มิอาจใช้อาญาอย่างเที่ยงธรรม มีความร่ำรวย แต่มิยอมช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก มีปัญญา แต่มิอาจป้องกันเหตุ มีการตรอง แต่มิอาจตรองให้ถ้วนถี่ มียศถา แต่ไม่ยอมใช้คนดีที่รู้จัก ยามพ่ายแพ้มิอาจระงับการตัดพ้อ ทั้งหมดนี้คือความเลวร้ายแปดประการแห่งแม่ทัพออกศึก ว่าด้วยการให้เกียรติและการมอบความไว้วางใจให้กับผู้ปฏิบัติ แต่โบราณกาลมายามชาติมีภัย กษัตริย์จะทรงสรรปราชญ์และพระราชทานตำแหน่งหน้าที่ให้รับผิดชอบ โดยจะทรงถือศีลกินเจเป็นเวลาสามวัน ครั้นแล้วจะเสด็จสู่ศาลบรรพชน ทรงยืนประทับไปทางทิศใต้ โดยมีจอมทัพเฝ้าเสด็จอยู่ทางทิศเหนือ จากนั้นพระราชครูจะอัญเชิญพระแสงขวานใหญ่ ทูลถวายแด่พระมหากษัตริย์ หลังจากพระมหากษัตริย์ได้ทรงรับพระแสงขวานใหญ่ และพระราชทานให้แก่จอมทัพแล้ว จะตรัสว่า นับแต่บัดนี้ไป อำนาจการบัญชาการทางทหารได้เป็นของท่านแล้ว ครั้นแล้วจะรับสั่งขึ้นอีกครั้งว่า หากเห็นศัตรูอ่อนแอก็จงบุก หากเห็นศัตรูเข้มแข็งก็จงถอย อย่าด้วยเพราะตนสูงศักดิ์แล้วเกิดใจดูหมิ่น อย่าด้วยเพราะยึดมั่นในความเห็นตนแล้วขัดมติมหาชน และอย่าด้วยเพราะมีคุณความดีแล้วทำลายซึ่งสัจจะความภักดี หากทหารยังไม่นั่ง เจ้าจงอย่านั่ง หากทหารยังไม่ทาน เจ้าจงอย่าทาน พึงร่วมร้อนหนาวกับเหล่าทหาร ลำบากโดยเท่าเทียม แบ่งปันความสุขทุกข์ และเคียงสู้ภยันตรายกับเหล่าทหาร ดังนี้เหล่าทหารก็จะยอมถวายชีวี และศัตรูก็จะมรณาเป็นแม่นมั่น ครั้นจอมทัพน้อมรับพระกระแสรับสั่งจบ จะเดินไปเปิดประตูเคราะห์ ประตูเคราะห์เป็นชื่อของประตูเมืองบานหนึ่งในสมัยโบราณ จะใช้ในยามออกศึก โดยมีนัยว่ากองทัพจะขอพลีกายสู้ศึกเพื่อชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถ หากไม่สามารถขับไล่อริราชศัตรูได้สำเร็จ ก็จะไม่ขอกลับบ้านกลับเมืองอีกต่อไป พร้อมทั้งนำกองทัพออกเดินทาง เพลานั้น กษัตริย์จะเสด็จออกมาส่งกองทัพ ทรงคุกพระฉานุ ผลักรถศึกและรับสั่งว่า บางครั้งอาจต้องมีการลุกถอยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ดังนั้นคำสั่งในกองทัพจะไม่ได้ออกจากกษัตริย์อีกต่อไป ทั้งหมดล้วนออกคำสั่งโดยจอมทัพทั้งสิ้น หากเป็นได้ดังนี้ ก็จะไม่ถูกจำกัดจากฟ้า ไร้การผูกมัดจากดิน ไร้ศัตรูอยู่หน้า ไร้กษัตริย์อยู่หลัง และปราชญ์ผู้ปรีชาก็จะคอยถวายสติปัญญา เลือกบุคลากรว่าด้วยการแบ่งกลุ่มคน และการเลือกใช้คนให้ตรงตามความสามารถที่มี ในขบวนทัพนั้นมีพวกที่ชอบสู้รบทำศึก สามารถบุกเข้าฟาดฟันศัตรูแต่เพียงลำพัง จงรวมพวกเขาไว้เป็นกลุ่ม แล้วให้นามว่าทหารรับใช้ชาติ อันหนึ่ง ยังมีพวกที่มีความองอาจเหนือผู้คน มีวรยุทธ์อันฉกาจไร้เทียมทาน จงรวมพวกเขาไว้เป็นกลุ่ม แล้วให้นามว่าทหารฝ่าแนวรบ อันหนึ่ง ยังมีพวกที่มีฝีเท้าปราดเปรียว สามารถเดินเหินว่องไวได้ดุจม้าศึก จงรวมพวกเขาไว้เป็นกลุ่ม แล้วให้นามว่าทหารชิงธง อันหนึ่ง ยังมีพวกที่สามารถควบม้ายิงศรได้ว่องไว ทุกดอกที่ยิงล้วนไม่พลาดเป้า จงรวมพวกเขาไว้เป็นกลุ่ม แล้วให้นามว่าทหารชิงแนวรบ อันหนึ่ง ยังมีพวกที่ชำนาญการธนู ยิงแล้วต้องถูก ถูกแล้วต้องตาย จงรวมพวกเขาไว้เป็นกลุ่ม แล้วให้นามว่าทหารเหิน อันหนึ่ง ยังมีพวกที่ชำนาญธนูหนัก ยิงระยะไกลแล้วต้องถูก จงรวมพวกเขาไว้เป็นกลุ่ม แล้วให้นามว่าทหารทลายแนวรบ สำหรับพลทหารทั้งหกหมวดเหล่านี้ จงใช้พวกเขาให้ตรงความสามารถให้จงดี